เชื่อเถอะครับ ไม่มีวิธีไหนที่จะเก็บเงินหลักล้านให้ลูกให้ครอบครัวที่เรารักได้ไวเท่ากับการทำประกันชีวิตอีกแล้ว เพราะทันทีที่จ่ายเบี้ยงวดแรกจบกรมธรรม์อนุมัติมีผลบังคับใช้ก็เท่ากับเราได้รับมรดกหลักล้านรอไว้ในมือ เพื่อมอบให้คนที่คุณรักเรียบร้อยแล้วครับ เราจากไปวันไหนก็อุ่นใจได้เลยว่าคนข้างหลังจะมีมรดกหลักล้านเอาไว้ใช้ติดตัว สร้างชีวิตสร้างอนาคตใหม่ ให้มั่นคงก้าวไกลแน่นอน แต่ถ้าเราไม่ได้ทำประกันชีวิตระหว่างทางเก็บเงินล้านของเรา ถ้าเกิดพลาดพลั้งเป็นอะไรไป นั่นหมายความว่าเป้าหมายเงินล้านที่อยากให้คนที่รักก็จะพังทลายไปพร้อมกับลมหายใจของเราทันที ไม่มีใครรู้หรอกครับว่าเราจะจากไปวันไหน แต่ที่เรารู้ดีที่สุดคือ ถ้าเราจากไปโดยที่ไม่ได้วางแผนเพื่อคนข้างหลังไว้ คนที่เรารักจะต้องอยู่อย่างลำบาก และเจ็บปวดใจอาจหมดโอกาสที่จะมีอนาคตที่สดใสได้เลยครับ และนั่นแหละคือเหตุผลว่าทำไมเราจึงต้องทำประกันชีวิต